2 ไอเดียทำชุดปังด้วยผ้าไปดูกัน จับผ้าตรงกลางมาแล้วก็ใช้นิ้วจับผ้าทีละ step ทีละ step ขึ้นมาแล้วก็รัดด้วยยาง ตรงนี้เราจะ ทำเป็นดอกไม้สวยๆเนาะเดี๋ยวเราจะคลี่เสร็จตอนติด เข็มขัดนี่เลือกเข็มขัดสวยๆเนาะให้เข้ากับเนื้อผ้านี่เราก็คลี่ดอกไม้ออกมาเป็นเดรสดอกไม้สวยๆเพื่อนๆเห็นไหมสวยนะไหมสวยไหม ส่วนไอเดียที่2เราจะจับชายผ้าพับทบพับทบพับทบแบบนี้เลยแล้วก็รัดด้วยยาง เนาะทำแบบนี้2ด้านเลยอีกด้านหนึ่งก็จับชายผ้าพับทบพับทบเนาะแล้วก็รัดยางค่ะนี่แล้วก็อ้อมไปด้านหลังแล้วก็วนมาด้านหน้าเพราะว่านุชจะทำเป็นเกาะอกติดเข็มกลัดไปจัดทรงจัดทรงนี่ก็จะออกมาเป็นเกาะอกดอกไม้คู่แบบนี้เลย ไม่ยากเลยเพื่อนๆเนาะลองไปทำดูนุชก็มีไอเดียให้เพื่อนๆเนาะหรือเพื่อนๆไม่ชอบแบบนี้จับเอียงมาข้างๆก็ได้ให้ดอกไม้อยู่ข้างๆเนาะ นุชก็มาแชร์ให้เพื่อนๆเนาะเผื่อเป็นไอเดียลองไปทำดูค่ะเนาะ